ไม่สวย
แล้วก็ อิชิโกะเพียวซันอยู่อีสาน
นี่คือรอก STEEZ A2 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จากทางค่ายไดว่านะครับ นี่นะครับ ที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆนะครับ อันนี้มาชมนะครับ ในงานเปิดตัวนะครับ ที่ โชว์ DC นะครับ ที่ทางไดว่าได้จัดขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสได้จับตัวจริงนะครับ กับเจ้ารอก STEEZ A2 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 23 นะครับพี่ๆครับ นี่ สวยมากนะครับพี่ๆครับ A2 TW นะครับ รอบ 7.1 นะครับ ตัวนี้ ขนาด spool ที่ 34มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้จะเล็กกว่านะครับ ตัว HLC นะครับ Hyper Long Cast นะครับ ที่ขนาด spool จะอยู่ที่ 36มิลลิเมตรนะครับ Hyper Long Cast นะครับ เรามาดูสเปคกันนะครับพี่ๆครับมา นี่นะครับ 190 กรัมนะครับ รอบ 7 ลูกปืน 10 ball bearing แล้วก็เบรก 6 โลนะครับ เบรกจะพอๆกันกับตัว HLC นะครับ Hyper Long Cast นะครับ แต่ว่าขนาด spool จะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ใส่สาย P2 P3 นะครับ งานช่อนชาโด กระสูบกระพงนะครับ ตัวนี้เป็น Max Z Boost นะครับ G1 Duralumin นะครับ spool นะครับ ตัวนี้ก็มีความเบานะครับพี่ๆครับ ตัวนี้ อันนี้เป็น ตัวที่เป็น demo นะครับ สินค้าตัวอย่างปรับระดับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ 20 ระดับนะครับพี่ๆครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นรอกที่น่าใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ น้ำหนักเท่ากันกับตัว HLC นะครับ Hyper Long Cast เบรกเท่ากันนะครับ แต่ว่าตัว spool จะเล็กกว่านะครับ 34 มิลนะครับสำหรับตัวSTEEZ A2 TW นะครับ นี่นะครับ ระบบ Max Seal กันน้ำเค็มนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้ก็ รอติดตามในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ สินค้าก็จะทยอยเข้าไทยนะครับพี่ๆครับ วันนี้ก็เอามารีวิวกันแบบสดๆร้อนๆนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกันที่งานเปิดตัวไดว่านะครับ ที่โชว์ DC กรุงเทพนะครับพี่ๆครับ ปี 23 A2TW เบอร์ 1000นะครับ